ไม่นี่ดีให้เพราะว่าใน
ก็ พี่ก็ยังได้คุยกับทางน้องเจ้าของงานอยู่ว่าได้มีข้าว
กระดาษมา บริษัทไม่เอาลง
เราก็ไม่ได้มีสามห้องแต่ห้องนี้ มีน้อยมากนั่นอยู่แต่ในบ้านจัดสรร อันนี้ก็จะของไม่ได้แยกเตียงข้างนอกส่วนใหญ่คนไม่แยก คนในบ้านจัดสรรก็พอได้ ต้องแจกเองนะครับ ผมก็มอบประกาศต่างๆห้องกฎหมายห้อง คือลดการสัมผัสนะครับเรื่องจำกัดเวลาคือเรื่องการลดการ
ไม่เป็นไรหรอก แม่ก็ทำของอำเภอ
สวัสดีค่ะ ชื่อวนิดาเลิศวัฒนามงคลนะคะ เป็นตัวแทนจากบริษัท Masterware จำกัดค่ะ วันนี้ก็มีจุดประสงค์นะคะ ในการมามอบเตียงช่วยผู้ป่วยโควิดนะคะ ในโรงพยาบาลสนามของศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการนะคะจำนวน 50 ชุดค่ะ ก็ตอนแรกคือทาง ที่บ้านนะคะทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงงานเฟอร์นิเจอร์อยู่แล้ว ก็เลยคุยกับทางที่บ้านว่าน่าจะช่วยเหลือตรงไหนที่เราสามารถช่วยเหลือได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าถ้างั้นเราทำเตียง ด้วยสภาวะตอนนี้ที่จำนวนผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะโรงพยาบาลสนามก็มีจัดตั้งขึ้นมากหลายหลายที่นะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะทำเป็นเตียงเพื่อมาบริจาคช่วยผู้ป่วยโควิดในครั้งนี้ค่ะ ก็อยากให้ทุกท่านนะคะ ก็สวมใส่แมสนะคะ ดูแลตนเอง ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ ในช่วงวิกฤตการณ์นี้นะคะ ก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ ในช่วงเวลาแบบนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ